พี่กลัว
แค่ไฟดับไม่มีอะไรหรอกลูกไป สงสัยฝนจะตกอ่ะ
ใช่แน่ๆ ผีมาแน่ๆ กระเบื้องแตกขนาดนี้
เสือกาวซีเมนต์ใช้คู่กับเสือกาวยาแนว ทนกรดแคล้วคลาด ลดล่อน คุ้มกัน ป้องกันราดำ พื้นสวยทนพ้นภัย